สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Investor Network เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำบอทเทรดนะครับในแอปพลิเคชันหรือว่าใน Exchange ของ Pionex นะครับผมซึ่งเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เทรดไม่ค่อยเก่งนะครับหรือว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับ ในการใช้บอทของ Pionex เนี่ยมีให้เลือกถึง สิบเจ็ด รูปแบบเลยนะครับแต่ในคลิปนี้นะครับผมไม่ได้มีเจตนาหรือชักชวนเพื่อนๆนะครับมาลงทุนแต่อย่างใดนะครับผมเป็นการมาแชร์แล้วก็บอกต่อกันเพียงเท่านั้นนะครับ สำหรับตัว Exchange ของ Pionex เองเนี่ยก็ได้รับนะครับ license จาก เอ็ม เอส บี นะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็น Exchange ที่ถูกกฎหมายอีกหนึ่ง Exchange นะครับสำหรับในหน้าที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับก็จะเป็นในหน้าของแอปพลิเคชันนะครับในรูปแบบของ Android นะครับตัวหน้าตามันก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับผมก็จะมีให้เลือกเป็นภาษาไทยด้วยนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาตั้งได้นะครับโดยการกดคำว่าบัญชีตรงนี้นะครับเมนูด้านล่างตรงนี้แล้วเราก็มากดคำว่าการตั้งค่าตรงนี้ได้เลยครับ พอคลิกเข้ามานะครับมันก็จะมีตรงนี้นะครับที่เขียนว่าตั้งค่าภาษานะครับเราก็สามารถกดคลิกเข้ามาได้นะครับแล้วก็เลือกภาษาไทยก็ได้นะครับอ่ากดกลับมานะครับ สำหรับ Exchange ของ Pionex นะครับก็มี Volume Trade นะครับโดยรวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเหรียญเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้ แล้วก็มาดูด้านล่างนะครับสำหรับสกุลเงินเหรียญที่เทรดได้นะครับก็มีอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับผมแล้วก็อยู่ rank นะครับอยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยเก้า นะครับสำหรับตัว Exchange Pionex อันนี้ก็เป็นประวัติโดยคร่าวๆนะครับ ในหน้าตาแอปพลิเคชันนะครับก็ค่อนข้างดูง่ายเลยนะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า เมนูด้วยกันนะครับก็มี Pionex นะครับตลาดตรงนี้แล้วก็ซื้อขายนะครับมีหน้า Earn นะครับแล้วก็มีหน้าบัญชีนะครับเวลาที่เราจะทำการฝากการถอนนะครับเราก็สามารถมาฝากตรงนี้ได้นะครับที่เขียนว่ามัดจำตรงนี้เนี่ยมันอาจจะมีการแปลที่แบบว่าเพี้ยนๆไปหน่อยนะครับแต่จริงๆอันนี้แหละมันคือการฝากนะครับการถอนก็แบบนี้ถ้าเกิดใครอยากจะฝากเงินนะครับเข้ามาใช้บอทใน Pionex เนี่ยก็สามารถไปทำตามคลิปนี้นะครับดูเป็นไกด์ได้เลยเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยผมได้สอนไปหมดแล้วนะครับว่าเวลาที่เราจะโอนเหรียญข้าม Exchange นะครับไม่ว่าจะเป็น Exchange ไทยไป Exchange นอกหรือว่าเป็น Exchange นอกเนี่ยโอนเข้าหา Exchange นอกอีกทีหนึ่งนะครับก็สามารถไปดูคลิปนี้นะครับทำเป็น guideline ได้เลยนะครับใช้ได้ทั่วโลกเลยนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิธีการใช้บอทนะครับว่าเราเนี่ยจะใช้บอทใน Pionex เนี่ยต้องทำยังไงนะครับและที่สำคัญนะครับในการใช้บอทของ Pionex เนี่ยคือฟรีนะครับแล้วก็ในเรื่องของค่าธรรมเนียมในการเทรดของเขาเนี่ยค่อนข้างต่ำเลยทีเดียวนะครับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อการเทรดหนึ่งครั้งนะครับสำหรับ Pionex นะครับก็จะเป็น Exchange ที่สามารถเทรด spot ได้อย่างเดียวนะครับในตอนนี้และทาง Pionex นะครับเขาก็จะมีกลุ่มของ Official นะครับ Community เนี่ยเราสามารถกดเข้ามาจอยได้นะครับโดยการกดตรงนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆอยากจะรับข้อมูลข่าวสารนะครับนี่มันก็จะมีนะครับให้เราติดตามผ่านทาง Telegram นะครับ หรือว่าจะเป็นทาง Twitter นะครับหรือว่าอื่นๆนะครับเราก็ลองมากดจอยดูนะครับพอกดเข้ามาเสร็จปั๊บเห็นไหมมันก็จะมีนะครับเป็นกลุ่ม ไลน์ ก็มีนะครับกลุ่ม Twitter กลุ่ม Facebook นะครับ Medium นะครับแล้วก็รวมไปถึงกลุ่ม Telegram ด้วยนะครับผมเราก็สามารถกดคลิกเข้ามาเพื่อเข้าร่วม Community ของทาง Pionex ได้นะครับผมทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเวลาที่เราจะใช้บอทในการเทรดเนี่ยต้องทำยังไงนะครับเราก็มาตรงคำว่าเมนูซื้อขายตรงนี้ก่อนเลยครับเห็นไหมเมนูซื้อขายตรงกลางตรงนี้นะครับเราก็กดคลิกเข้ามานะครับมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ในตรงนี้เนี่ยผมก็ทำการฝากเงินมาแล้วนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อย แปดสิบสี่ ยู เอส ดี นะครับ หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ยู เอส ดี ที นั่นเองนะครับ ในหน้านี้ก็จะเป็นหน้ารวมของเรานะครับ สถิติในการเทรดของเรา ซึ่งผมก็เพิ่งทำการฝากเข้ามานะครับผม เวลาที่เราจะเข้าในการใช้บอทนะครับ เราก็ให้มาเลือกตรงนี้ครับคำว่าบอทตรงนี้ อ่า คลิกเข้ามาเสร็จปั๊บนะครับ เราสามารถเลือกเหรียญได้นะครับ ว่าเราเนี่ยจะให้บอทเนี่ยรันเหรียญไหนให้เรานะครับ เราสามารถมาเลือกเหรียญตรงนี้ได้นะครับ โดยการกดเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะมีเมนูให้เราเลือกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ Leverage Margin บี ที ซี อี ที เอช นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ผมจะเลือกคู่เทรดเป็นตลาดของ ยู เอส ดี ที นะครับ ผมก็มากดตรงนี้ได้เลย กดคลิกเข้ามาเสร็จปั๊บนะครับ เขาก็จะมีเหรียญให้เราเลือกนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราเนี่ยจะให้บอทเนี่ยรันเหรียญไหนนะครับ สมมุตินะครับ ยกตัวอย่างละกัน สมมุติว่าผมจะให้บอทนะครับรันในตัวเหรียญของ เอ ดี เอ นะครับ ผมก็มากดคลิกตรงนี้ได้เลย กดคลิกเข้ามานะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ แล้วเวลาที่เราจะสร้างบอทนะครับ เราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยครับคำว่า create a bot นะครับผม กดคลิกเข้ามานะครับ ในตรงนี้เนี่ยมันจะมีบอทค่อนข้างหลายรูปแบบนะครับผม ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ อย่างรูปแบบตรงนี้เนี่ยก็เป็น Grid Trading Bot นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Martingale Bot นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็น Rebalancing Bot นะครับผม ซึ่งบอทแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันไปนะครับ อย่างถ้าเกิดเป็น Grid Trading Bot เนี่ยในการใช้งานของเขานะครับ ก็จะเหมาะกับขาขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นในช่วงของ Sideway นะครับ ในตัว Grid Trading Bot เนี่ยก็จะทำงานได้ดีนะครับ ถ้าเป็นของ Martingale Bot นะครับ ก็จะทำงานได้ดีในช่วงของ Sideway นะครับ หรือว่าจะเป็น Rebalancing Bot นะครับ ในช่วงที่สามารถทำกำไรในรูปแบบบอทตรงนี้ได้ก็คือช่วงขาขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับ เราลองมาเลือกดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมีบอทให้เราเลือกอีกเยอะเลยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมายกตัวอย่างในเรื่องของ Grid Trading Bot นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ กด Create เข้าไปนะครับ ในการทำงานตรงนี้นะครับ คือเราเนี่ยสามารถตั้งค่านะครับ โดยการใช้ เอ ไอ เนี่ยในการตั้งค่าให้โดยอัตโนมัติก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะ setting เองก็ได้นะครับ ในการ setting เองตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขออธิบายคร่าวๆก่อนนะครับว่า Grid Trading Bot เนี่ยคืออะไรสำหรับตรงนี้นะครับกลยุทธ์ เอ ไอ นะครับ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับที่เขียนว่า สองร้อยหกสิบสามจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตรงนี้คือมันเป็นค่าเฉลี่ยรายปีนะครับ มันไม่ได้แบบเป๊ะขนาดนั้นนะครับกำไรมันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือเขาบอกว่า เจ็ด วันนะครับ back test grid profit นะครับ เอ พี อาร์ เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ อันนี้มันเป็นค่าเฉลี่ยของรายปีนะครับ แล้วเรามาดูกันครับ อย่างถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้กลยุทธ์ของ เอ ไอ นะครับ เราไม่ได้มาตั้งเองนะครับ เราไม่ได้มา setting เองเนี่ย เอ ไอ นะครับเขาก็จะตั้งมาให้เราคร่าวๆนะครับ อย่างให้เพื่อนๆดูตรงนี้เป็นคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่ง ระดับราคา ยู เอส ดี ที นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกเจ็ด ถึง สองจุดหกสาม อ่า ตรงนี้คืออะไร เดี๋ยวผมอธิบายทีหลังนะครับ แล้วก็กำไรต่อกิจนะครับ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ วงเล็บ แปดสิบสอง กิจคืออะไรนะครับ ส่วนการลงทุนทั้งหมดตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเลื่อนได้นะครับ ว่าเราจะลงทุนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งยอดเงินคงเหลือในบัญชีที่ผมสามารถนำมาลงทุนตรงนี้ได้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ยู เอส ดี ที นะครับ เราสามารถเลื่อนตรงนี้ได้นะ เห็นไหม เลื่อนแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนตัวเลขเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ใส่เป็นตัวเลขไปเลย สมมติว่าผมจะใส่ไปที่ สิบ เหรียญอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่า ยี่สิบ เหรียญอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็นประมาณแบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมไปอธิบายในเรื่องของ grid ก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ ไปที่หน้ากราฟกันเลยครับ มาที่หน้ากราฟกันนะครับ ในเรื่องของ grid bot trade นะครับ เราสามารถตั้งในเรื่องของช่วงราคาได้นะครับ ว่าเราจะให้บอทเนี่ย run ตั้งแต่ราคาไหนนะครับ ถึงราคาไหน สมมุติว่าผมเนี่ยจะให้บอทนะครับ run อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ถึง สามจุดศูนย์ นะครับ โดยประมาณนะครับ ก็คือจุดตรงนี้นะครับ ถึงจุดตรงนี้ สมมุตินะ เราตั้งตั้งแต่ตรงหนึ่งนะครับ ถึง สาม เหรียญใช่ไหม แล้วเราใส่ไปที่ แปดสิบ กิจอย่างเงี้ย นั่นหมายความว่าในช่วง range ราคาระหว่าง หนึ่งถึงสาม นะครับ มันจะซอยย่อยออกมานะครับ เป็นช่องๆ เป็นช่องๆ นะครับ ประมาณ แปดสิบ กิจนะครับ ก็คือเป็น แปดสิบ ช่วงราคานะครับ จะซอยย่อยลงมาเลย นั่นหมายความว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรายิ่งใส่กิจเยอะเนี่ย อัตราการเข้าซื้อหรือว่าการทำกำไรเนี่ยก็จะมากขึ้นนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงก็จะมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าการเข้าออเดอร์เนี่ยมันจะสูงกว่านั่นเอง ก็คือมันจะเข้าถี่กว่า ยิ่งกิจเยอะก็คือยิ่งถี่เยอะนะครับ คิดง่ายๆแบบนี้เลย ทีนี้เนี่ยตัวบอทกิจนะครับ หลักการทำงานของมันก็คือ สมมุติว่าในช่วงราคานะครับ ในช่วงราคา ตอนที่มันย่อลงมานะครับ บอทเนี่ยจะทำการซื้อให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ยิ่งลงมันก็ยิ่งซื้อนะครับ ยิ่งลงก็ยิ่งซื้อ ยิ่งลงก็ยิ่งซื้อ สมมุติว่าเราตั้งค่าไปที่ ห้าสิบ กิจนะครับ ทุกๆครั้งนะครับ เวลาที่ราคามันลงไปถึงกิจเนี่ย มันก็จะเข้าออเดอร์ให้เรานะครับ โดยอัตโนมัติเลยนะครับ สมมุติว่ามันลงมาตรงช่วงนี้นะครับ มันเข้าหนึ่งออเดอร์นะครับ ราคายังร่วงต่อนะครับ มันก็เข้าตรงนี้ต่อ ร่วงลงมาต่อนะครับ ก็เข้าตรงนี้ต่อ ร่วงลงมาต่อ เข้าตรงนี้ต่อ ร่วงลงมาต่อ ก็เข้าตรงนี้ต่อ โดยการที่บอทเนี่ยจะทำการซื้อให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ อ้าว แล้วอย่างนี้แล้วเราจะได้กำไรยังไงนะครับ อ่า สมมุตินะครับว่าพอราคามันร่วงลงมาถึงประมาณตรงนี้นะครับ กิจก็ยังทำงานอยู่ ลงมาถึงสุดปลายไส้นี้นะครับ กิจก็ยังทำการซื้ออยู่นะครับ พอร์ตเราอาจจะมีติดลบบ้างนะครับ แต่เมื่อใดก็ตามนะครับที่ราคามันเด้งกลับขึ้นมานะครับ ไอตัวออเดอร์หรือว่า position กิจที่มันทำการซื้อให้นะครับสำหรับตัวบอทเนี่ยมันก็จะเริ่มทำการขายให้นะครับ เป็นในช่วงของช่วงเวลาช่วงเวลา ก็จะขายเรื่อยๆ ขายเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลงมาอีกมันก็ซื้ออีกนะครับ ขึ้นมาอีกมันก็ขาย มันก็ขาย ลงมาอีก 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 มันก็ซื้อ มันก็ซื้อ ซื้อ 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 อย่างนี้นะครับ ขึ้นมาอีก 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 มันก็ขาย ขายไปอย่างนี้ครับ มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยใส่กิจเข้าไปเยอะแค่ไหนนะครับ ยิ่งเราใส่ถี่นะครับ ใส่เยอะเนี่ย มันก็จะยิ่งเข้าออเดอร์เยอะนะครับ แล้วก็ขายเยอะนะครับผม อันนี้เป็นคร่าวๆนะ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่ผมบอกครับว่า Grid Trading Bot เนี่ย มันเหมาะกับการที่มัน run trend ยาวๆ แล้วก็ช่วงที่เป็น sideway เพราะช่วงที่เป็น sideway เนี่ย เวลาที่มันลงเห็นไหม เวลาที่มันลงเนี่ย มันก็จะเข้าออเดอร์เยอะนะครับ แล้วเวลาที่มันขึ้นอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เวลามันขึ้นมันก็จะแบบขาย ขาย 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 อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำในบางช่วงนะครับผม อันนี้ก็เป็นคร่าวๆในเรื่องของการทำงานของบอทกิจนะครับ อ่า อย่างถ้าเกิดเป็นในช่วงแบบนี้นะครับ พอมันลงนะครับ มันก็จะซื้อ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 นะครับ ในช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ได้มีการขายอะไรมากมายนะครับ ก็อาจจะมาขายตรงส่วนนี้บ้างนะครับ พอมันย่อมันก็ซื้ออีกนะครับ ซึ่งในการใช้บอทตรงนี้มันดียังไงนะครับ คือเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งดูหน้าจอ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือพอร์ตมันไม่แตกอะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการเทรดแบบฟิวเจอร์ พอนึกออกไหมครับ สมมุติว่าบอทเนี่ยทำงานซื้อให้ในช่วงราคาตรงนี้ก็จริงนะครับ แต่สุดท้ายนะครับ พอราคามันขึ้นมานะครับ บอทก็จะทำการขายให้เรานะครับ แต่มันก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดเราใส่ถี่เกินไป หรือว่าใส่จำนวนเงินในการลงทุนมากเกินไปเนี่ย มันก็จะมีความเสี่ยงของมันด้วยนะครับผม อ่า ทีนี้เราไปที่หน้าการตั้งค่าครับ แล้วก็กดกลับมานะครับ กดกลับมาแล้วเราก็มากดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ create a bot นะครับ อ่า กดเข้ามานะครับ แล้วเราก็กดตรงนี้นะครับ กด create เข้ามาได้เลย นี่นะครับ เห็นไหม อย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีเห็นไหม อย่างช่วงระดับราคานะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือ หนึ่งหนึ่งสาม นะครับ ในตัวอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นกลยุทธ์ของ เอ ไอ นะครับ บางทีเนี่ยมันจะตั้งมาให้เองเลยนะครับ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก นะครับ ถึง สองจุดหก นะครับ แล้วก็ grid นะครับ อยู่ที่ แปดสิบสอง grid ถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ก็คือในช่วงราคาของ หนึ่งจุดหก นะครับ ถึง สองจุดหก เนี่ย จะมี แปดสิบสอง grid นะครับ หรือว่า แปดสิบสอง ช่วงราคานะครับ ในการที่บอทเนี่ยจะทำการซื้อขายให้โดยอัตโนมัติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่า ทีนี้พอนึกภาพออกแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งกำไรต่อกิจเนี่ยเห็นไหม เขาก็จะบอกนะครับว่ากำไรต่อกิจเนี่ยวงเล็บนะครับหักค่าธรรมเนียมแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสามห้า นะครับ ถึง ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นโดยประมาณ แล้วเราก็สามารถใส่ค่าตรงนี้ได้นะครับ ใส่จำนวนเงินได้ว่าเราจะใส่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งแต่ละเหรียญเนี่ยมันก็จะมีขั้นต่ำของมันอยู่นะครับ อย่างถ้าเกิดเป็น เอ ดี เอ นะครับ ขั้นต่ำในการลงทุนตรงนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่ สิบเก้าจุดสามเจ็ด เหรียญนั่นเองนะครับ สูงสุดก็คือเท่ากับพอร์ตที่เรามีเลยนะครับ ก็คือสูงสุดของผมคือ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะตั้งเองนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะตั้งเองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมากด manual นะครับ setting ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามาตรงนี้เสร็จปั๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะมีเขียนนะครับว่า limit ขีดล่างนะครับ แล้วก็ limit ขีดบน สมมติอย่างในตัวอย่างที่ผมบอกแล้วกันนะครับ ผมใส่ไปที่ หนึ่ง เหรียญแล้วกันอ่ะสมมติตรงนี้ หนึ่ง เหรียญ ขึ้นสูงสุดนะครับ อยู่ในช่วงราคาถึง สาม เหรียญ ก็คือ ผมจะให้กิจเนี่ยทำงานนะครับ อยู่ในช่วงระหว่าง หนึ่ง เหรียญนะครับ ถึง สาม เหรียญ ในเหรียญของ เอ ดี เอ นะครับผม และกิจนะครับ เราสามารถใส่ได้สูงถึง สองร้อย กิจเลยทีเดียวนะครับ สมมุติว่าผมใส่ไปที่ ห้าสิบ กิจแล้วกัน อ่าเขาก็จะเฉลี่ยออกมาให้เรานะครับว่า profit ของเราเนี่ยต่อกิจนะครับ จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึง สามจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า สมมติว่าเราเปลี่ยนล่ะ เปลี่ยนเป็น สองร้อย ดิ เอาแบบสูงสุดเลยนะครับ ถ้ายิ่งถี่เนี่ยกำไรต่อครั้งนะครับ มันก็จะค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่ามันจะเข้าออเดอร์ค่อนข้างบ่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใส่ไปที่เอาแบบน้อยๆเลย อ่ะ สมมุติว่าใส่ไปที่ สิบ นะครับในการเข้าออเดอร์เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยถี่นะครับ แต่ว่าเวลาที่เราได้แต่ละรอบเนี่ยมันก็จะได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เจ็ดถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในแต่ละกิจนะครับผม อ่า อันนี้เป็นในกรณีตัวอย่างเนาะ สมมุติว่าผมจะมาใส่เป็น ห้าสิบ แล้วกันนะครับ สมมุติผมใส่ไปที่ ห้าสิบ อ่ะ ประมาณนี้ผมว่ากำลังโอเคนะครับ แล้วผมจะใส่นะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่ไปอยู่ที่ประมาณ อ่า ห้าสิบ เหรียญแล้วกัน อ่ะ สมมติว่าผมจะใส่ไปที่ ห้าสิบ เหรียญนะครับ ก็คิดเป็นประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตผมนะครับ เราก็สามารถเลื่อนลงมานะครับ แล้วก็กดสร้างตรงนี้ได้เลยนะครับ กดสร้างเสร็จปั๊บนะครับ เขาก็จะสรุปแบบนี้มาให้เรานะครับ ถ้าเราโอเคเราก็กดโอเคไปได้เลยครับ ฟึบนะครับ เรียบร้อยนะครับ การสร้างสำเร็จแล้วนะครับ นี่ก็รอไปแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ตอนนี้กำลังรันอยู่เนาะ กำลังติดตั้งนะครับ กำลังสร้างนะครับคำสั่ง อ่า เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้บอทของผมก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ ซึ่งบอทตอนนี้เนี่ยก็ได้เข้าออเดอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม grid ของผมนะครับ ก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้มันเข้าไปที่หนึ่งออเดอร์มั้งเนี่ยนะครับ เท่าที่ดู อ่า เห็นไหมครับ บางทีพอมันถ้าเกิดมันขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะบวกเป็นเขียวๆแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นในส่วนของบอทนะครับ มันก็จะทำงานของมันไปนะครับ เห็นไหม การลงทุนของเราก็คืออยู่ที่ ห้าสิบ ยู เอส ดี ที นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าค่อนข้าง work มากๆเลยนะครับ ในการตั้งค่า grid trading ตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันก็จะบอกนะครับว่าช่วงราคาที่เราตั้งไปนะครับ ก็คืออยู่ที่ หนึ่งถึงสาม นะครับ แล้วก็ราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สองจุดศูนย์สาม อะไรประมาณนี้นะครับ grid มันก็จะเริ่มทำงานของมันไปนะครับ เห็นไหม ทีนี้เราก็ปล่อย run ไปเลยครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับในการใช้บอทเทรดกับ Pionex นะครับ เพื่อนๆก็สามารถคลิกลิงก์สมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอของเพื่อนตรงนี้ก็ได้นะครับผม ในขั้นตอนของการสมัครเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ เรียกได้ว่าสมัครง่ายเลยนะครับ เพราะว่าของตัว Pionex เนี่ยเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องยืนยันตัวตน หรือว่าไม่จำเป็นต้อง เค วาย ซี นะครับ เราก็สามารถเทรดได้แล้วนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากเหมือนกับพวกแบบ Exchange ไทยอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ต้อง เค วาย ซี นี่แหละนะครับ คือสมัครเสร็จปั๊บนะครับ เราก็สามารถเทรดได้เลยนะครับ เราจะ เค วาย ซี หรือไม่ เค วาย ซี ก็ได้ เห็นไหมเราก็นั่งดูไปเรื่อยๆครับ บอทมันก็จะทำงานของมันไปนะครับ ถ้าเกิดมันยิ่งลงนะครับ บอทมันก็จะเริ่มซื้อ เริ่มซื้อ เริ่มซื้อไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะทำกำไรตามที่ผมอธิบายมาให้ฟังนั่นแหละครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในบอทนะครับของทางที่ Pionex เนี่ยมีให้นะครับ เราไปลองดูตัวอย่างกันนะครับ สมมุติว่าเรามากดตรงนี้อีกนะครับ Create a bot นะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ เห็นไหม จริงๆมันยังมีอีกหลายบอทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Martingale bot นะครับ หรือว่าจะเป็นของ Rebalancing bot นะครับ แล้วก็เห็นไหมมี Grid Infinity ด้วยนะครับ Grid Leverage นะครับ Grid Margin Grid Reverse นะครับ Grid Reverse Leverage อะไรแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งผมก็กำลังทำการศึกษาอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็สามารถเอาไปลองดูได้นะครับ ผมผมก็แนะนำให้แบบลงแบบเงินขั้นต่ำก่อนละกันนะครับ ลองแบบ สิบ เหรียญ ยี่สิบ เหรียญอะไรดูก่อนก็ได้นะครับ อ่า อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่เราจะ create bot นะครับ มันจะมีขั้นต่ำของแต่ละเหรียญเนี่ยแตกต่างกันด้วย อ่า เดี๋ยวผมกดให้ดูใหม่นะครับ สมมุติว่าเราจะใช้เป็นในรูปแบบของ Grid Trading Bot นะครับ เรากดคลิกเข้าไปนะครับ และเราจะเปลี่ยนสกุลเงินนะครับ สมมุติว่าผมจะไม่เอา เอ ดี เอ ละนะครับ ผมจะเอาเพิ่มอีกอันนึง อ่ะ เราก็มากดเลื่อนตรงนี้นะครับ กดเลือก อ่ะ ไปที่ตลาดของ ยู เอส ดี ที นะครับ กดคลิกเข้ามา สมมุติว่าผมจะเพิ่มเหรียญนะครับ เป็นของ บี ที ซี และกัน Bitcoin มาดูกันนะ Bitcoin นะครับ บี ที ซี อ่า ตรงนี้กดคลิกเข้ามานะครับ แล้วผมก็จะกดตรงนี้นะครับ Create a bot นะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ จะเอาเป็นแบบ Grid Trading Bot เหมือนเดิมนะครับ กดคลิกเข้ามา ถ้าเกิดเป็นในกรณีของ Bitcoin นะครับ เขาจะมีขั้นต่ำนะครับ ผมก็คืออยู่ที่ สี่ร้อย นะครับ ผม เดี๋ยวผมลองกดลบตรงนี้ไปก่อน ลบไปปุ๊บ อ่ะ เห็นไหม เขาก็จะมีขั้นต่ำนะครับ ว่าค่าต่ำสุดนะครับ ก็คือจะต้องเท่ากับ สี่ร้อย เหรียญ หรือว่ามากกว่า สี่ร้อย เหรียญนั่นเอง ซึ่งในตอนนี้นะครับ ยอดเงินคงเหลือในบัญชีของผมเหลือแค่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เหรียญ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่สามารถใช้บอท grid นะครับ กับคู่เหรียญของ บี ที ซี กับ ยู เอส ดี ที ได้นะครับ ผมก็ต้องเปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่ผมบอกนะครับว่าแต่ละคู่เนี่ยมันก็จะมีขั้นต่ำของมันแตกต่างกันไปนะครับ อันทีนี้เราลองไปเลื่อนดูนะครับ ลองเลือกเหรียญอื่นนะครับ ลองเลือกเหรียญอื่นอีกสักเหรียญหนึ่งนะครับ อ่ะลองเลือกดูนะครับ เมื่อกี้ บี ที ซี ไม่ได้เนาะ เอาเป็น อี ที เอช แล้วกันนะครับ Ethereum ดูซิว่าจะได้ไหม Ethereum นะครับ อี ที เอช อยู่ไหน อ่ะโอเค อยู่นี่นะครับ ก็กดคลิกเข้ามานะครับ แล้วก็กด create bot เหมือนเดิมนะครับ ลองกดคลิกเข้ามานะครับ แล้วก็กด create ตรงนี้เหมือนเดิม มาดูดิว่าขั้นต่ำเขาอยู่ที่เท่าไหร่ อ่าสำหรับตรงนี้นะครับ ขั้นต่ำเขาอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ นะครับ ผมก็ไม่สามารถลงทุนได้นะครับสำหรับตรงนี้ก็ไปดูเหรียญอื่นครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกสักเหรียญหนึ่งแล้วกันเนาะ เหรียญที่แบบว่าเริ่มต่ำๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ สัก ห้าสิบ เหรียญอะไรประมาณนี้กำลังดีนะครับ สมมุติว่าผมจะเอาเหรียญของ Dogecoin แล้วกันนะครับ สมมุติผมจะใช้ Dogecoin นะครับ เพื่อจะติดตั้งบอทนะครับ อ่าผมกด create a bot ตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้ามา แล้วก็กด create นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัว Grid Bot เนี่ยมันเหมาะกับการทำกำไรนะครับในช่วงตลาดขาขึ้นกับช่วง sideway นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราวิเคราะห์กราฟแล้วนะครับ เราดูกราฟแล้วนะครับ แล้วเราเห็นว่าในช่วงนี้เนี่ยมันยังเป็นช่วงขาขึ้น หรือว่ายังเป็นในช่วงของ sideway เนี่ย ในการใช้บอทประเภทของแบบ grid แบบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะครับ เราก็ลองไปลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าในตัวของ Dogecoin เนี่ยตอนนี้เนี่ยมีรูปแบบกราฟเป็นยังไงอ่าสมมุตินะครับ เราก็เลื่อนตรงนี้ลงมานะครับ แล้วก็มากดดูกราฟตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลย กดคลิกเข้ามาเสร็จปั๊บนะครับ เรามาดูกันซิว่ากราฟของ Dogecoin นะครับมีลักษณะเป็นแบบไหน โอ้โห อันนี้ใน time frame หนึ่ง day นะครับ อันนี้ time frame หนึ่ง day นะ มันก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณนี้ อันนี้ก็ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ มีการพักตัว มีการ rebound เด้งขึ้นมานะครับ ลงมาย่อตรงนี้ เท่าที่ดูนะครับ ก็เหมือนจะเป็น sideway up นะครับในตรงนี้นะครับ ก็คือมีการปรับฐานนะครับ สูงขึ้นมา สูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เหมือนจะเป็น uptrend อยู่นะนะครับ แล้วก็มีการ sideway บ้างนะครับ sideway เป็นบางช่วงนะครับ แล้วก็ uptrend เป็นบางช่วง ก็ยังไม่ได้วิ่งแรงอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดกราฟวิ่งประมาณนี้นะครับ ในการใช้ Grid Trading Bot เนี่ยน่าจะเหมาะนะครับอ่ะผมจะเลือกเป็น Dogecoin นี่แหละนะครับ กดกลับมานะครับ แล้วเราก็มากดตรงนี้เหมือนเดิม กด Create นะครับ ผมจะสร้างไปเลยนะครับ มาดูกัน ปึ๊บ เห็นไหมครับ อันนี้นะครับขั้นต่ำเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งผมมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ ผมจะใส่ไปทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เหรียญเลย แต่ว่าผมจะขอมาตั้งเองแล้วกันนะครับ ผมจะมาตั้ง manual ตรงนี้เองนะครับ ช่วงราคาที่เขาตั้งมาให้เรานะครับ ถ้าเกิดเป็น เอ ไอ ของ Pionex นะครับ ที่เขาทำการตั้งมาให้เรานะครับ ก็คืออยู่ระดับราคาที่ ศูนย์จุดสอง นะครับ ถึง ศูนย์จุดสามสาม นะครับ แล้วก็กำไรต่อกิจนะครับ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสามสาม นะครับ ถึง ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะครับ รวมทั้งหมดก็ แปดสิบหก grid นะครับ ผมจะมาตั้งเป็นแบบ Manual Setting เองแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ ศูนย์จุดสอง นะ ผมเอาไปที่ ศูนย์จุดสอง เหมือนกันนะครับ ศูนย์จุดสอง นะครับ แล้วก็ลิมิตขีดบนนะครับ ผมเอาไปที่ ศูนย์จุดสาม แล้วกันนะครับ เอาแค่นี้พอ ส่วนในเรื่องของ grid นะครับ ผมจะใส่ไปอยู่ที่ ยี่สิบ grid ก็พอนะครับ ประมาณ ยี่สิบ grid นะครับ กำไรที่ผมจะได้ต่อ grid ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึง สองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ในการตั้งแบบ manual นะครับ คือเราสามารถตั้งยอดขั้นต่ำของเราได้นะครับ เห็นไหมถ้าเกิดเป็น manual ในการ setting ของเราเองนะครับ การลงทุนทั้งหมดนะครับ มันก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เหรียญนะครับ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เหรียญนะครับ เราจะใส่ไปที่ ห้าสิบ เหรียญก็ได้ อ่า เห็นไหมครับ ถ้าเกิดตั้งเองเนี่ย มันก็จะมีข้อดีแบบนี้นะครับผม คือเราไม่จำเป็นต้องใส่จำนวนตามที่ เอ ไอ เนี่ยมันกำหนดมาให้นะครับ เพราะว่าบางทีแล้วเนี่ย บางเหรียญเนี่ยมันค่อนข้างใช้ทุนค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบการตั้งเองอย่างเงี้ย เราสามารถมากำหนดทุนของเราเองได้นะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เลื่อนลงมา แล้วก็กดสร้างตรงนี้เหมือนเดิมครับ ปืบเข้าไปนะครับ แล้วก็กดโอเค ฟืบก็รอให้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ รอยืนยันการลงทุนนะครับกำลังยืนยันนะครับ ก็รอไปแป๊บหนึ่งปื๊ดอ่า เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ Grid Trading Bot นะครับของ Dogecoin ของผมก็เริ่มทำงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า เห็นไหมมันก็จะมีเป็นขั้นๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Dogecoin นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอ ดี เอ นะครับ อ่า ทีนี้เรากลับมาที่หน้าหลักของเรานะครับ หน้า Pionex ตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้ามานะครับ เห็นไหม มันก็จะบอกนะครับว่ามูลค่าของเราทั้งหมดตอนนี้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ กำไรทำวันนี้เท่าไหร่นะครับ บวกเท่าไหร่ ลบเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยของผมก็ลบอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ น่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการรันบอทในแอปพลิเคชันหรือว่าใน Exchange ของ Pionex นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากจะใช้บอทแบบนี้บ้างนะครับ ซึ่งผมบอกก่อนนะครับว่าในการใช้บอทตรงนี้เนี่ยใช้ฟรีนะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมในการเทรดของเขาเนี่ยค่อนข้างถูกด้วยนะครับสำหรับตัวแอปพลิเคชัน Pionex เพื่อนๆสามารถสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ในเรื่องของวิธีการสมัครเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากเลยครับ ง่ายมากๆนะครับ ผมบอกไว้เลยว่า Pionex เนี่ยวิธีการสมัครเนี่ยง่ายมากนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเคยสมัคร Bitkub มาแล้ว เคยสมัคร Bitazza สตางโป Zipmex หรือว่าจะเป็น Binance มาแล้วเนี่ย ในการสมัครของ Pionex เนี่ยก็เป็นเรื่องขี้ประติ๋วไปเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ก็จะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ผมมีข้อมูลอะไรใหม่ๆเนี่ย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้กับคนที่สนใจในการเทรดคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมเต็นท์ Investor Network ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ